สวัสดีครับ วันนี้เอารถมารีวิวนะครับ คันนี้เป็น isuzu นะครับ D-Max เครื่อง สองพันห้า นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ รุ่น Super Titanium นะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้ชมนะครับ รอบๆรถก่อนนะครับ ว่าคันนี้มันสวยเดิมขนาดไหนนะฮะ สติ๊กเกอร์ อี เอ็กซ์ อยู่ครบหมดนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ isuzu นะครับ อยู่ครบหมดตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ แม็กไลเนอร์ isuzu เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รถสวยมากนะครับ เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะฮะ คันนี้เป็นรถเจ้าของมือแรกนะครับ รถค่อนข้างจะขาวสะอาดดูสวยงามนะครับ ตัวถังเดิมทั้งคันนะฮะ หลายๆท่านเนี่ยจะสงสัยว่ารถรุ่นนี้นะครับ อ่า เป็น isuzu นะครับ หลายๆท่านเรียกว่า isuzu ข้าวหลามตัดเนี่ยนะครับ มันมีตั้งแต่ปีอะไรกันแน่นะครับ ผมจะบอกคร่าวๆนะฮะว่ารถรุ่นนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นโฉมแบบนี้นะครับ เป็นโฉมข้าวหลามตัดแบบนี้นะครับ มีตั้งแต่ปี ศูนย์หก ปลายปีนะครับ จะเป็นเครื่องฝาทองนะครับ ฝาทองนะครับ ฝาทองนะครับ ฝาสีทองทั้งอันนะฮะ รุ่นนั้นเป็นรุ่นรุ่นแรกนะฮะของรถ isuzu ตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมี detail ที่แตกต่างไปนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนบ่อยมากๆนะครับ เปลี่ยนกันแทบทุกปี เปลี่ยนบ่อยจริงๆฮะ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายและก่อน All New D-Max นะครับ ที่จะเป็น All New เอ่อ ตัวหัวจรวดนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น Super Titanium นะครับ ข้อแตกต่างของรุ่นนี้นะครับ กับรุ่นอื่นเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่แตกต่างกันนะครับ แต่มันเป็น detail เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ที่แตกต่างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ อ่า จะเป็น กระจังหน้านะครับ จะเป็นเรือนไมล์นะครับ แค่นั้นครับ นอกนั้นไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ เอาจะมีกล่องกล่องในห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวจะพูดทีเดียวกับตอนที่นะครับ ผมถ่ายในห้องเครื่องยนต์ละกันนะฮะ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น Super Titanium ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โฉมเดียวกันทั้งคันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ชมก่อน รถสวยทั้งคันนะครับ ลอนกระบะดูนะครับ ดูลอนกระบะนะครับ ลอนกระบะเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ลอนกระบะสวยมากนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้คือเดิมทั้งคันนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในคันนี้ ใหม่มากๆนะครับ แผงประตูเดิมจากโรงงานนะครับ เพื่อนๆเห็นพวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยคันนี้ไม่ได้หุ้มหนังใหม่นะครับ เห็นไหมฮะ พวงมาลัยใหม่มากๆนะครับ ใหม่กิ๊บเลยครับ ดูครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้าเจ้าของเก่าเนี่ยใช้ค่อนข้างรักษามากนะครับ ตัวสภาพเบาะนะครับ ยังอยู่เดิมๆของเขาหมดนะฮะ ภายในเนี่ยแทบจะ แทบจะไม่มีริ้วรอย คือริ้วรอยแบบเล็กน้อยมากจริงๆอะครับ เป็นรถหัวเดียวที่สภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นสภาพนะครับ เรือนไมล์ รูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นสีส้มแบบนี้ เพื่อนๆสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้รถปีสุดท้าย ก็คือตัว super titanium นะครับ จะเป็นไมล์เรือนไมล์แบบเนี้ยนะครับ เรือนไมล์แบบเนี้ยนะครับ มีแค่รุ่นปี สองพันสิบ ท้ายปี ปลายปีกับรุ่นปี สองพันสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ที่เป็นรุ่น super titanium แท้ๆจะเป็นเรือนไมล์แบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นที่เป็นต่ำลงมาปีเก่าลงมาเนี่ยก็จะเป็น super platinum เรือนไมล์จะเป็นสองหลุมแบบนี้เหมือนกันนะครับ มีไมล์วัดรอบนะครับ super super platinum กับแพลตินัมนะครับ หนึ่งศูนย์ กับ ศูนย์เก้า เรือนไมล์เป็นสองหลุมแบบนี้ แต่ว่าลักษณะภายในเรือนไมล์ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องแยกกันนะ นะครับ เพื่อนๆสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ ทางด้านหลังเบาะเนี่ยนะครับ ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ก็จะมีเนี่ยฮะจะเป็นเหมือนกำมะหยี่ ตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนนะครับ รุ่น ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ จะไม่มีนะครับ super platinum กับแพลตินัมจะไม่มีตรงนี้นะฮะ จะเป็นหนังนะครับ หลังเบาะสวยงามนะครับ เดิมๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำสีใหม่นะครับ อันนี้คือเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ น็อตแก้มนะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ซอกประตูนะครับ เม็ดรอยอาร์คอยู่ครบหมดนะฮะ ประตูเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ สวยงามนะครับ จะแกะให้ดูได้ไหม มันแน่นนะครับ แต่ว่าผมรับประกันเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มี ไม่มีเฉี่ยวชนเลยดีกว่าครับ มา มาชมด้านซ้ายกัน กระจกกระจกเดิมนะครับ แผงประตูเดิมจากโรงงานนะฮะ เห็นสภาพไหมครับ สวยมากนะครับ สภาพ เห็นไหมฮะ คือเป็นรถหัวเดียวที่ เอ่อ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ทางหลังเบาะใหม่มากนะครับ อันนี้แค่เข้าคาแคร์เฉยๆนะ ลูกค้าแกใช้มาค่อนข้างจะรักษามากๆนะครับผม คือตัวเก๊ะนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่มีการชำรุดเสียหายเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ครบหมดนะครับ หัวกงหัวเกียร์ใหม่กิ๊บนะฮะ พวงมาลัยนี่แบบใหม่มากๆครับ ใหม่กิ๊บๆจริงๆนะฮะ อ๋อ น็อตนะครับ ไม่มีการขยับไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซอกประตูเดิมนะครับ ประตูเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ นะฮะ ประตูนะครับ ผมพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องของคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมกัน คันนี้ จะเห็นได้ว่าฝาเทาเนี่ยนะครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วฝาสีเทานะครับจะมีตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับที่เป็นตัวแท้ๆของมันนะตั้งแต่ Platinum นะครับ ศูนย์เก้า Super Platinum สิบ แล้วก็ Super Titanium ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับจะเป็นฝาสีนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปเลือกซื้อรถก็ลองลองสังเกตดูนะครับถ้าเป็นปี ศูนย์แปด เนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่น Gold Series นะครับจะเป็นฝาสีทองทั้งอันนะครับ เดี๋ยวถ้าผม insert รูปขึ้นได้เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ชมนะฮะ ส่วน ศูนย์เจ็ด ก็จะเป็นฝาสีทองเช่นกันนะครับ แต่ว่า ในตัว common rail ตัวแรกของ Isuzu เนี่ยนะครับจะเป็นปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับฝาตัวเนี้ยจะเป็นสีดำทองนะครับ ซึ่งจะเป็นจะคนหน้าจะโคละหน้านี้นะครับอันนั้นจะหน้าห้อยๆหน่อย ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้ที่ไม่เหมือนกันนะครับเป็นกล่อง อี ซี ยู เหมือนกล่องควบคุมนะครับ ปี ศูนย์เก้า ตั้งตั้งแต่ปี ศูนย์แปด นะถ้าผมจะไม่ผิดถ้าผิดขออภัยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับฝากระโปรงเดิมตั้งแต่โรงงานนะครับคันนี้ยังไม่มีการ ล้างนะครับจะเห็นคราบสกปรกอยู่บ้างนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะแต่ว่าผมต้องบอกว่ารถคันนี้คันนี้คือเพจเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ มีการเลอะบ้างนะผมอยากให้แบบชมกันแบบชัดๆเจนไปเลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมตั้งแต่ป้ายแดงอยู่ครบหมดนะฮะ ไฟไฟหน้าเดิมๆนะครับ นะครับน็อตแก้มนะครับ เดี๋ยวฮะให้ดูนะครับน็อตแก้มนะครับ น็อตเดิมๆนะครับซอกในเดิมๆนะครับไม่มีการพ่นตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับรถเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะ ห้องเครื่องสวยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือรุ่น Super Titanium นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับรถรุ่นนี้นะฮะผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้จริงๆจัดไฟแนนซ์ได้เยอะมากนะฮะจัดได้เกือบเกือบ สามแสน เลยล่ะนะครับส่วนนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับทัก มาใต้คลิปนี้ได้ว่าสนใจนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับเราจะไปจัดไฟแนนซ์ถึงนะครับจังหวัดที่ท่านอยู่เลยนะครับส่วนท่านท่านใดที่อยากจะซื้อสดนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับ สามารถสามารถโทรติดต่อได้ที่นะครับศูนย์หกห้า หกเก้าเจ็ด สี่สี่เจ็ดแปดนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับส่วนยอดผ่อนเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับแล้วแต่ยอดการวางเงินดาวน์นะ โอเควันนี้นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะส่วน อี พี ต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็นรถอะไรนะครับ คอยติดตามด้วยนะครับอ้ออย่าลืมนะฮะฝากรบกวนนะครับทุกท่านนะครับที่ชมคลิปแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะอย่าลืมกันนะครับ Road to นะครับ หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะ สวัสดีครับ